เดนตายตอนที่หนึ่ง เย็นวันนั้นประมาณ สิบหกนาฬิกาเศษที่แพของเสือดำมีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพวกเรือยนต์แท็กซี่มาจอดแวะดื่มเหล้ากันสนุกสนานเมื่อเหล้าเข้าปากเจ้าหนุ่มฉกรรจ์ทั้งสี่ก็เริ่มลวนลามวนิดาพูดเกี่ยวพาสัพยอกหยอกล้อจนเกินควร วนิดาไม่สบายใจเลยหล่อนเกรงว่าถ้าเสือดำไม่เยือกเย็นพอมันจะมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นซึ่งอย่างเร็วที่สุดเจ้าหนุ่มทั้งสี่คนนี้ต้องถูกเตะตกน้ำอย่างไม่มีปัญหาครั้งหนึ่งวนิดาตักเหล้านำมาส่งที่โต๊ะเจ้าหนุ่มคนหนึ่งคว้าข้อมือหล่อนไว้ น้องสาวนั่งคุยกับเลี้ยมให้ชื่นใจสักนิดหนึ่งไม่ได้เหรอให้ดิ้นตายสิจ๊ะสวยเด็ดขาดไปเลยอย่างนี้เป็นเมียพี่แล้วก็แน่ไปเลย เสือดำหัวเราะหึ่ๆเดินเข้ามาที่โต๊ะนักเลงสุราทั้งสี่แล้วพูดกับเขาโดยดี พี่ชายผู้หญิงคนนี้เป็นเมียผมเองครับ เจ้าหมอนั่นลืมตาโพลง จะเมียแกหรือเมียใครก็ช่างลงข้าชอบแล้วก็ข้าเกี้ยวทั้งนั้นจริงไหมเมียแกก็เหมือนเมียข้าคุณโจรยกมือไหว้อย่างนอบน้อมขอเสียที่เถอะครับพี่ชายเออเคารพนบนอบกันอย่างนี้ก็ดีสิวะไอ้น้องชายฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เคยได้ยินชื่อไอ้อุ่มนักเลงเมืองสิงห์ไหมวะกูนี่แหละเฮ้ย คุณโจรยิ้มเล็กน้อยงั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่อุ่มเชิญตามสบายครับถ้าการรับรองมีอะไรขาดตกบกพร่องไปบ้างโปรดให้อภัยผม พูดจบเขาก็เดินไปทางหลังร้านหยุดยืนข้างวนิดาซึ่งกำลังทำท่าจะออกไปทางประตูหลังของแพ จะไปไหนที่รัก วนิดาถอนหายใจหนักๆดาจะไปอยู่บ้านครูขจรค่ะขืนอยู่ที่นี่นะกลัวพี่จะเตะเขาเข้ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจวนค่ำดาจะกลับมานะคะ คุณโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่จ้ะดีเหมือนกันดาดาไปเสียเถิดจะได้ไม่มีเรื่องขืนอยู่ที่นี่พี่อดใจไม่ได้แน่ หล่อนยิ้มให้เขา ระวังนะคะละพินอย่าให้มีเรื่องได้ พูดจบหล่อนก็เดินขึ้นบกไป คุณโจรกลับมานั่งหน้าร้านไม่ได้สนใจอะไรกับพวกขี้เมาเท่าใดนักตลอดเวลาที่ผ่านมานี้มีผู้คนมาซื้อของในแพเขาแทบไม่ขาดระยะทุกคนทักทายกับขุนโจรอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส ความสุภาพอ่อนโยนของเสือดำทำให้เขาเป็นที่รักของพวกลูกค้าทั่วไป แสงแดดอ่อนลงทุกทีพวกเรือแท็กซี่หมู่นี้กลับไปแล้วซื้อเหล้าติดเรือไปสองขวดสนุกสนานกันเต็มที่เสือดำถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเห็นเรือแท็กซี่เคลื่อนไปจากแพเขาการค้าทำให้เขารู้จักอดทนขึ้นอีกถ้าเขาไม่เยือกเย็นพอเขาก็เป็นพ่อค้าไม่ได้และโดยเฉพาะการขายเหล้าต้องเป็นคนอารมณ์เย็นที่สุด ชายชราคนหนึ่งพาตัวเดินลงมาในแพเขาชายคนนี้เป็นจ่านายสิบตำรวจใกล้ปลดเกษียณอายุแล้วทุกๆเวลาเย็นต้องมาดื่มเหล้าที่แพขุนโจร สวัสดีครับคุณนะจ่านายสิบตำรวจปลื้มยิ้มให้เขาเออสวัสดีไอ้หลานชายตักเหล้าให้น้าแก้วเถอะวะตะกี้น้าผ่านไปธุระบ้านพัสดีเขาแลเห็นพวกนักเลงเหล้าหลายคนส่งเสียงเออาเอตโลมันคนที่ไหนกันไม่เคยเห็นหน้าเลยเว้ย เสือดำตักเหล้าลงใส่แก้วส่งให้ตำรวจชราซึ่งมีความเอ็นดูเขาเหมือนบุตรหลาน พวกเรือแท็กซี่เมืองสิงห์ครับคุณนะมันเกี้ยวเมียผมกระทั่งยายดาต้องเปิดไปบ้านเพื่อน ว้านักเลงเหรอทำไมไม่ไปตามน้าหรอว่าไอ้หลานชายจับแม่งซ้อมเสียให้เข็ดวันหลังให้มันมารวนอีกเถอะนะไหนไหนมีอะไรล้างคอส่งมานี่เถอะไอ้หลานชายหน้ามันก็อย่างนี้เหรอวะตกเย็นต้องแก้กลุ้ม คุณโจรหัวเราะยกเก้าอี้มาให้จ่าในสิบตำรวจปื้มนั่งแล้วจัดกับแก้มมาให้ด้วย ชายชราชวนเสือดำพูดคุยอย่างกันเองแล้วก็ชมเชยขุนโจรกับภรรยาเขาที่มีอัธยาศัยดีงามเป็นที่รักใคร่ของพวกลูกค้าทั้งหลายแม้กระทั่งท่านผู้บังคับกองตำรวจก็มาซื้อบุหรี่ตราดาวที่ร้านเขาวันละกระป๋องเป็นประจำ เหล้าแก้วที่สามผ่านพ้นลำคอชายชราผู้ใจดีไปแล้วแกลุกขึ้นมองดูเครื่องชำที่วางอยู่กับยกพื้นถือวิสาสะอย่างเป็นกันเองเปิดโหลกุ้งแห้งหยิบขึ้นมาสามสี่ตัว แพของไอ้หลานชายมันคับแคบไปหน่อยนะขึ้นไปปลูกร้านอยู่ทางโรงพักไม่ดีแล้วพ่อพินน่าจะช่วยเหลือพูดขอเช่าที่ดินคุณหลวงอัดให้ได้ข่าวคุณหลวงแกจะให้เช่าปล่อยไว้ว่างเปล่าไม่มีประโยชน์อะไร เสือดำสั่นศีรษะช้าๆ ผมไม่มีเงินพอจะปลูกร้านหรอกครับคุณนะเห็นต้องรอไปอีกนาน ชายชรายกแก้วยี่สิบแปดดีกรีขึ้นดื่มกรวบเดียวหมดแก้ววางแก้วเปล่าลงกับโต๊ะยกลังมือเช็ดปากทอดสายตาเหม่อมองออกไปนอกแม่น้ำเอ๊ะตำรวจพวกไหนว่าหรือกองปราบพิเศษมากันเต็มเรือเชียวเว้ย คุณโจรสะดุ้งเฮือกมองไปกลางแม่น้ำและเห็นเรือจ้างไม่มีประทุนลำหนึ่งนำเจ้าพนักงานในเครื่องแบบห้านายแจ้วตรงมาที่แพเขาขณะนี้อยู่ห่างจากแพราวๆห้าสิบเมตรเท่านั้นความรู้สึกบอกตัวเองว่าตำรวจในเรือลำนี้ต้องมาเล่นงานเขาแน่นอนก่อนที่เขาจะพูดอะไรร้อยตำรวจตรีลิขิตที่นั่งอยู่หัวเรือก็ยกสเตนขึ้นจ้องมาทางขุนโจรแล้วร้องตะโกน ไอ้ดำอย่าหนีนะ มหาภัยยังใหญ่หลวงเกิดขึ้นแก่เขาแล้วความเป็นพลเมืองดีของเขาต้องสิ้นสุดลงเพราะการติดตามของเจ้าพนักงานตำรวจขุนโจรไม่ยอมปล่อยให้เวลาผ่านไปแม้แต่วินาทีเดียวเขาวิ่งปราดเข้าไปในห้องหยิบปืนพกสองกระบอกและซองธนบัตรที่วางใต้หมอนออกมาแล้วรีบออกมาจากห้องเรือจ้างพาหนะเจ้าพนักงานใกล้เข้ามาถึงแพแล้วท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของจ่าปื้มเมื่อร้อยตำรวจตรีลิขิตแลเห็นขุนโจรมีปืนพกอยู่ในมือข้างละกระบอกเขาก็ยกสเตนขึ้นประทับยิงไปที่แพหนึ่งชุดแต่เป็นการยิงขู่มากกว่า เสียงสเตนสนั่นหวั่นไหวก่อให้ประชาชนตระหนกตกใจไปตามๆกันจ่านายสิบตำรวจปื้มรีบหมอบลงกำบังตัวหลังกระสอบข้าวสารทันทีส่วนขุนโจรไม่มีความประสงค์จะต่อสู้หรือสังหารเจ้าพนักงานเขาต้องการหลบหนีเท่านั้นก่อนที่เหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าเทียบแพเขาเสือดำก็วิ่งออกไปทางหลังแพผ่านสะพานไม้ขึ้นไปบนตลิ่ง ในเวลาไล่ๆการเรือจ้างเข้ามาหยุดเทียบทางด้านขวาของแพหลังนี้ร้อยตำรวจตรีลิขิตแห่งกองตำรวจภูธรสุพรรณบุรีเพ่นแผวขึ้นมาบนแพ มือกระชับสเตนมันตำรวจในบังคับบัญชาเขาอีกสี่คนติดตามขึ้นมาในระยะกระชั้นชิดลิขิตสั่งให้นายสิบตำรวจตรีสนั่นจับชายชราไว้ก่อนแล้วเขาก็นำตำรวจสามนายวิ่งติดตามขุนโจรไปจากแพทันทีชายชราตัวสั่นงันงกเมื่อเห็นปากกระบอกปืนเล็กยาวจ้องมาที่หน้าอกแกจ่าสิบตำรวจปลื้มชูมือทั้งสองข้างขึ้นแล้วค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่าอย่ายิงผมผมคือจ่าในสิบตำรวจปลื้มผมเป็นตำรวจที่นี่แกพูดละล่ำละลักปืนเล็กยาวในมือสิบตำรวจตรีสนั่นถูกลดลงทันทีจากกางเกงยาวสีกากีที่สวมอยู่สิบตำรวจตรีสนั่นเชื่อว่าชายชราผู้นี้เป็นจ่าในสิบตำรวจ คุณจ่าทราบไหมไอ้คนที่วิ่งหนีไปจากแพเป็นใครจ่าปลื้มสั่นศีรษะ ยังไงไม่ทราบครับผมรู้แต่เพียงเขาชื่อพินเป็นคนกรุงเก่าพาเมียมาเช่าแพเปิดร้านค้าขายที่นี่นั่นแหละคุณจ่ามันคือเสือดำแห่งสุพรรณบุรีสิบตำรวจตรีสนั่นพูดโดยเร็วชายชราใจหายลืมตาโพลงใบหน้าแกซีดเผือด ไอ้ดำไอ้ดำไอ้เสือดำเลยครับนี่ถ้าอย่างนั้นเมียมันคือนางวนิดาอย่าสงสัยอะไรอีกเลยครับจ่ามันหลบหนีพวกเรามาจากสุพรรณบุรีเร็วคุณจ่าสมทบผมติดตามมันไปเถอะครับ จ่าสิบตำรวจปื้มยืนนิ่งไปชั่วขณะความตื่นเต้นแปลกใจบังเกิดขึ้นแก่แกเป็นล้นพ้นแกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าหนุ่มหน้าเหมือนผู้หญิงพ่อค้าหน้าใหม่ของจังหวัดอ่างทองจะกลายเป็นขุนโจรผู้เลื่องชื่อ จ่าปื้มรักและเอ็นดูเสือดำเหมือนลูกหลานตนช่วยแนะนำให้บรรดานายสิบและพลตำรวจมาซื้อของที่แพนี้แกเองก็ชอบมาคลุกคลุยอยู่ที่นี่แต่แล้วชายหนุ่มที่จ่าปื้มพอใจในอัธยาศัยกลับกลายเป็นจอมโจรที่ตำรวจต้องการตัวจ่าปื้มเป็นนายตำรวจรับราชการเป็นตำรวจมานานแล้วเมื่อเสือดำเป็นโจรแกก็ถือว่าเสือดำเป็นปรปักษ์กับแกโดยตรงไปคุณไปกับผมไอ้ดำคงหนีไปบ้านเพื่อนมันคนหนึ่งที่เป็นครูประชาบาลในของบางแก้วเดี๋ยวผมพาไปจับมันเอง ครั้นแล้วจ่าปื้มก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบรีวอลเวอร์คู่มือของแกออกมาพาสิบตำรวจตรีสนั่นรีบลงไปจากแพทันทีทั้งๆที่เสียงปืนยิงเร็วยังดังกึกก้องอยู่ข้างหน้า ร้อยตำรวจตรีลิขิตวิ่งไล่กวดเสือดำไปในระยะกระชั้นชิดขุนโจรไม่ได้ยิงต่อสู้เลยเพราะเขามีแต่ปืนพกซึ่งการยิงโต้ตอบกับปืนยิงเร็วจะไม่เกิดผลอะไร เสือดำชำนาญภูมิประเทศดีกว่าเจ้าพนักงานดังนั้นเขาจึงหลบหลีกพาตัวเขาวิ่งผ่านบ้านเรือนราษฎรกระทั่งพ้นสายตาเจ้าพนักงานตำรวจร้อยตำรวจตรีลิขิตกับตำรวจในบังคับบัญชาเขาทุกคนเพิ่งเคยเหยียบดินแดนอ่างทองเป็นครั้งแรกการติดตามขุนโจรจึงกระทำได้โดยยากคณะตำรวจสุพรรณบุรียืนจับกลุ่มหน้าร้านแผงลอยแห่งหนึ่งกระทั่งสิบตำรวจตรีสนั่นพาจ่าปื้มวิ่งเข้ามาหมวดครับนี่คือจ่าในสิบตำรวจปื้มประจำกองตำรวจภูธรที่นี่ครับไม่ใช่พวกไอ้ดำหรอกครับจ่าสิบตำรวจปลื้มชิดเท้าตรงเมื่อสบตานายร้อยตำรวจหนุ่มเจ้าของใบหน้าอันดุดัน ผมเพิ่งรู้ความจริงเดี๋ยวนี้แหละครับว่ามันคือเสือดำจอมโจร ลิขิตก็พูดโดยเร็วไอ้ดำเพ่นแผวเข้ามาทางนี้ไม่ทราบไปทางไหนจ่าปื้มยิ้มแห้งๆมีท่าทางเหน็ดเหนื่อยเพราะวิ่งมาเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเมตร ตามผมไปครับผู้หมวดไอ้ดำคงหนีไปบ้านเพื่อนมันที่เป็นครูประชาบาลเพราะนางเมียมันไปที่นั่นแล้วไปทางนี้ครับผมว่าอีกสักครู่ตำรวจที่นี่คงติดตามมาสมทบกำลังกับผู้หมวดเพราะต้องได้ยินเสียงปืนเมื่อสักครู่นี้ จ่าสิบตำรวจปืมรีบนำกลุ่มเจ้าพนักงานติดตามขุนโจรมุ่งตรงไปยังบ้านนายขจรครูประชาบาลที่จ่าปื้มรู้ดีว่ามีความสนิทสนมคุ้นเคยกับเสือดำมากณ บัดนี้ขุนโจรได้พาตัววิ่งหนีเจ้าพนักงานตำรวจยังไม่คิดชีวิตลัดล้อป่าข้ามทุ่งนามุ่งตรงไปยังบ้านเพื่อนใหม่ของเขามันเป็นระยะทางเกือบสองกิโลเมตรเสือดำเหน็ดเหนื่อยแทบขาดใจตายมือทั้งสองยังคงกำปืนพกไว้พร้อมต่อสู้เจ้าพนักงานเมื่อจนมุม เขาผ่านป่าละเมาะลัดเข้าสู่หลังบ้านครูประชาบาลหนุ่มเสียงสุนัขเห่าลั่นแต่เมื่อมันจำเขาได้ก็หยุดเห่าเวลาเดียวกันนั้นเองวนิดาเมียรักเขากำลังนั่งสนทนากับครอบครัวของขจรที่นอกชานบนเรือนขุนโจรก้าวขึ้นบันไดอย่างรวดเร็วขจรกับภรรยาเขาและวนิดามองดูเสือดำอย่างตื่นตื่น พี่ วนิดาร้องขึ้นดังๆเสือดำพูดเสียงกระหึดกระหอบ ดาจ๊ะตำรวจสุพรรณบุรีตามพี่มากำลังไล่ยิงพี่มานี่ พูดจบเขาหันมาทางขจร เพื่อนรักอย่าตกใจถ้ากันจะบอกแกว่ากันคือเสือดำจอมโจรแห่งเมืองสุพรรณบุรีการหลบหนีมาอ่างทองเพื่อตั้งต้นเป็นพลเมืองดีแต่ตำรวจเขาสืบรู้จึงติดตามกันมากันเกือบถูกยิงตายที่แพแล้วเคราะห์ดีหลบหนีมาได้แต่ในนาทีนี้ตำรวจคงแห่มาที่นี่เพื่อล้อมจับกันหรือสังหารกันเพื่อนรักแกกับเมียแกเปรียบเสมือนญาติของกันในยามยากหีบไม้ของกันที่ฝากไว้กับแกอยู่ที่ไหน ขจรกับภรรยาเขานั่งตะลึงไปตามๆกันจ้องตาเขม็งมองดูขุนโจรอย่างแปลกใจเพราะไม่นึกไม่ฝันว่าเขาคือขุนโจรผู้ลือชื่อ เร็วขจรขอหีบนั้นให้กันเถอะเงินและทอมสันกันอยู่ในนั้นกันจะได้รีบพาเมียกันไปให้พ้นบ้านแก ขจรงันงกตกประหม่าลุกขึ้นมองดูเสือดำอย่างหวาดเกรงแต่แล้วก็เบาใจเมื่อเห็นสายตาขุนโจรแสดงความเป็นมิตรต่อเขา ไปตามกันเข้าไปในห้องเพื่อนรักเพื่อเห็นกับความปลอดภัยของกันกับเมียรักขอให้แกรีบพาเมียแกไปจากบ้านกันโดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นกันกับเมียกันคงถูกยิงตายด้วยแน่เสือดำยิ้มแค่นๆกันจะไม่ให้แกและแม่จันต้องเดือดร้อนเพราะกันเป็นอันขาด พูดพลางก็เดินตามขจรเข้าไปในห้อง ในห้องนั้นลังไม้ฉำฉาของเสือดำวางอยู่มุมห้องโดยไม่มีใครเคยแตะต้องหรือสนใจกับมันเลยเสือดำไม่มีเวลาพอจะเปิดหีบนี้ได้อย่างละมุนละม่อมจึงใช้ขวานของขจรที่วางใกล้ๆยกขึ้นประเคนลงไปสองสามครั้งลังไม้ฉำฉาก็แตกละเอียด ขจรอกสั่นขวัญแขวนเมื่อเห็นขุนโจรหยิบทอมสันคู่มือขึ้นมาจัดแจงบรรจุกระสุนเพื่อเตรียมต่อสู้กับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วเสือดำก็หยิบธนบัตรใบละร้อยบาทใหม่เอี่ยมปึกหนึ่งขึ้นมาถือเขานับส่งให้ขจร หนึ่งพัน บาทหยิบแมกกาซีนกระสุนปืนใส่กระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างเพื่อนรักกันกับวนิดาลาก่อนเราคงไม่มีหวังได้พบกันอีกแล้วถ้าการรอดตายคราวนี้กันคงเตลิดเปิดเปิงไปตามยถากรรมบอกกันหน่อยสิกันควรหนีไปทางไหนแล้วเงินนี้กันให้แกกับเมียแกเอาไว้ใช้เอาไว้นะเพื่อนอย่านึกว่ากันดูหมิ่นแกเลย ขจรกลืนน้ำลายใบหน้าเขาซีดเผือดอากับกิริยากระสับกระส่ายเพราะหวั่นเกรงเจ้าพนักงานที่กำลังติดตามมาออกหลังบ้านเสือดำพยายามหนีออกทุ่งนาให้ได้อย่าลืมอย่าเลียบริมคลองหนีออกทางหน้าบ้านเป็นอันขาด เสือดำยื่นมือให้เพื่อนจับทั้งสองบีบมือกันแน่นต่างมองดูกันด้วยความรัก ลาก่อนขจรกันจะไม่ลืมเลยแกเป็นเพื่อนที่ดีของกันคนหนึ่ง ครูประชาบาลหนุ่มฝืนยิ้มโชคดีจงเป็นของแกกันจะวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองแกกับเมียแกรีบไปเถอะเพื่อน ทันใดนั้นวนิดาก็ร้องขึ้นดังๆพี่ตำรวจมาแล้ว